Unbox DELL Pro 13 Plus PB13255 ขุมพลังอัจฉริยะที่น้ำหนักดี ด้วยน้ำหนักเริ่มต้นเพียงแค่ 1.26 กิโลกรัม ทำให้พกพาสะดวกและพร้อมลุยทุกงานในทุกสถานที่ หน้าจอขนาด 13.3 นิ้วแบบ Full HD Plus ให้ภาพคมชัดและมีพื้นที่การทำงานที่สมบูรณ์แบบ สามารถกางหน้าจอได้ถึง 180 องศา เพื่อการแชร์งานที่ง่ายดาย ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง AMD Ryzen AI 5 Pro 340 ที่มาพร้อมกับ NPU ความเร็วสูง ให้ AI ทำงานได้เร็วและมีประสิทธิภาพ เร็วยิ่งขึ้นด้วย RAM LPDDR5X 16 GB และ 512 GB SSD ให้คุณบูตและโหลดโปรแกรมได้ทันใจ คีย์บอร์ดพร้อม Copilot Key โดยเฉพาะ ให้คุณเข้าถึงฟังก์ชัน AI ได้ง่ายดาย เชื่อมต่อได้ทุกพอร์ตมาตรฐานด้วย USB 3.2 Gen 1 2 ช่อง Global Headset Jack SIM Card Slot HDMI 2.1 และ USB Type-C Thunderbolt 4 อีก 2 ช่อง และมั่นใจสูงสุดด้วย 3 ปี Pro Support และ 3 ปี Battery Service Support จาก Dell สนใจสินค้าราคาพิเศษติดต่อได้เลยที่ www.2beshop.com Line @2beshop เบอร์โทร 02-118-6767 หรือสั่งซื้อได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BeShop